แม่
คือสุกี้น้ำตกน้ำซุปอาจจะเป็นซุปจาก โครงไก่ใช้เท้าน้ำซุปของเราหวาน อยากให้มีกลิ่นหอมข่า ใส่ไปพอมีกลิ่นตะไคร้ ใบมะกรูด ก็น้ำตาลทรายนิดนึงคือพริกขี้หนูบุบพอแตก ซอสถั่วดำมันจะทำให้หอม แล้วก็ได้สีสันสวยงามผงพะโล้ ไข่ไก่ด็อกเตอร์เฮนสักหนึ่งฟอง ซอสถั่วดำสักหน่อยหนึ่งเหยาะลงไปน้ำมันงาจีนเพราะมันจะทำให้มันหอมชวนรับประทาน เตรียมน้ำจิ้ม ซอสพริก น้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้ง อันนี้พริกขี้หนูใส่หน่อยดูสวย เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันจะเป็นซอสพริกเอามาทำแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมคุณผู้ชม เก๋ขึ้นอีกตั้งเยิมลงไปจะทำให้น้ำจิ้มมันดูน่ารับประทานมากขึ้น เห็นไหมคุณผู้ชม เวลาจะรับประทานนะคุณผู้ชม ก็ฉีกใส่ลงไป ต้นหอมก็จัดการเด็ดซะหน่อยหนึ่ง พอผักเริ่มจะสุก ใช่ไหม วุ้นเส้น วุ้นเส้นมันสุกง่ายมาก พอเส้นใสๆหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะคุณผู้ชมนะ ตรงส่วนที่เป็นเนื้อนะ เห็นไหม ก็คลุกคลุก จะใช้เนื้อต่างประเทศ เดี๋ยวก็จัดให้นะคะ น้ำ น่ารับประทานนะคุณผู้ชมดูสิ
ทำอาหารทานกันในครอบครัวได้ความรู้ทวนทั่วสูตรอาหารไทย แม่